ชมรถตาแก้วชมรถตาแก้ว NISSAN นะ ตอนเดียว ทะเบียนเอกสารพร้อมครบ เครื่องที่เงียบดีแฮะปานเครื่องเป็นสิ้นแฮะ
เย็นดีแล้วครับ
อ่าเครื่องอะ
เอาเลย
ฝาแดงอะ ดีเซล พร้อมใช้งานเบรกกิ๊กกักกิ๊กกักบ่อาย หน้าโบราณ ป้าแบตไหมปะ ใช้ได้ โยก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 หน้าโยกหลังผมมึงไงนะ เดินหน้าเอ็กถอยหลังเอ็ก เสริมแหนบ กระบะคอกพร้อมแกงัวแกกล้วยแกไม้แกฟืนแกหยัง เสียงหอมหอมมันมันหวานหวาน ตำรถใครด้วยล่ะ <laughs> โอ้ คุณนะครับ บรังสอมมาขี่เอาเลย สเต็ปนี่มาขี่เอาเลยรถตาแก้วอยู่อำเภอกุดจับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดร ตบไม่แห้งก็หันเติมเติมนี่คุณน่ะสีบางๆไง
บาง บางๆนะ
สีบางๆ
นิ่มครับดีครับ
ขับดีอยู่คาดนิ่มดี
การลองเนาะ
ได้ได้ได้ โอ้ เดี๋ยวลองมันนะครับใส่เกียร์ บ้า หาทางมา เบรกไม่ได้ย่ำนะเบรกดีเนาะ
ดีแล้วกันนี่ครับว่าได้ซ่อมยังทุกอย่าง
เบรกดีอยู่ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่คันนี้ดีกูหัว ว่านะ
เติมน้ำมันชีเลย
เติมน้ำมันขี่เลย จอดที่ไม่แบตบ่เบิดตัว
ว้าท่านเหลือไม่ใช่
โอ้คันนี้ก็งามอยู่งามอยู่ งามกว่าสุคัน
ประตูยังตึมๆอยู่เนาะ
เออ
ประตูล็อกได้เหมือนเดิมแอร์ยืดลมพร้อม
บาง ก้อนหน้านั้นใส่ก้อนประตูเนี่ยเสียกมัดเนี่ย
ประตูยังสั่น
อืมอืม
แอร์มีลมเรียบร้อย
แอร์มีลม
ลมมือเย็นน้อยๆธรรมดา
เออลมมือมือพวงมาลัยอย่าง ธรรมดา
เราเบาเลยนะบ่ได้
อืม พวงมาลัยธรรมดาเครื่อง นะครับฝาแดงนะของแท้ป่ะเนี่ย
แม่น
มนพลสีป่ะ
บ่
นี่เราต้นตำรับบ่ได้ติดยากนะ
เก่งเด็กเชียงตรงมัด
อืม
ไฟออก
ฟืนไฟออก สภาพ โดยรวมไฟเลี้ยวมีแตกแน่ ไฟหน้าหงสองเนาะ
ไฟหน้าออกไฟสูงไฟต่ำออก
ที่จะเช็ค อ่า พวกไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟเบรกออกว่าล่ะ
ไฟเบรกอันนี้
หลอดมุนบ่ล่ะ
เจ้าของบริเบิ้งกันเดี๋ยว
อืม
เจ้าของบริเบิ้งข้างหลังเดี๋ยว
บ่ได้เบิ่งข้างหลังแค่แค่
ตาตาไฟท้ายออกเนี่ย
แค่ถ่ายออกอยู่
ตาไม่แตก
แต่มันแตกนะครับ กระบะคอกกระบะคอก เออออกอยู่ แต่ฝาครอบมันแตก
แล้วก็แตก
อ่า มันไปแก้ใหม่มานะแล่นทึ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 น นี่ทะเบียนขี่มาแต่ใดก็
นะครับ
สารคาม น้ำบ่ต้อง <laughs> นี่ของแท้ นะครับ เพิ่นก็มีควายงามอยู่เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย นะครับมีลูกพร้อมแล้วเสื่องติดแล้วควายแมนสาวแม่แรกนั่นเนาะ อ่ะให้มาควายงามกับเบิ่งเอา ตาแต้มแก้มจ้ำ หูพร้อม สาวแม่แรก หลังปีรีบเสียบอยู่นะครับ กูนะ สาวแรก ตัวนั้น เปิดราคาไปหาหมื่นหาเนาะ หาหมื่นหา ควายเด้
ว่าอยากได้ห้าสิบ
อยากได้หาสิบ
ต่อเอา ต่อเอา
ต่อเอา อยากได้หาสิบ ตากระแต้ม อุ้งคอ แก้มบ่มีจำเทีย
จำน้อยๆ
จำน้อยๆ หลังปีเรียบเสียบ อ่าสนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปนะครับติดต่อที่ตาแก้วที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับ นะครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี นะครับNISSANกระบะตอนเดียว นะครับ ห้าหมื่นห้า นะครับ ต่อรองได้ติดต่อเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ชัดเจ๋ว กัดปัดน้ำฝนก็ใส่ได้เนาะ
ได้ได้
โอ้
เปิดให้เบิ่งกันได้นะเปิดให้เบิ่ง
เบาะเพิ่นก็เดิมๆงามๆที่เบาะนะเพิ่นใส่ตลอดด้วยนะรถบ่ได้จอดด้วยนะ พูดนะ โอ้
เดี๋ยว
พร้อมใส่
ประตูพัดเตอล็อกได้ไหม
อืมหมุนได้ นี่ ฟังนั่นก็ได้
ได้
ล็อกกุญแจได้พร้อม นั่น อ่าบางคนเสริมยางรอนะเพิ่น
แหนบเสริมเรียบร้อย
อืมแหนบเสริมเรียบร้อยแล้วมันปะ มึงคนอ่ะ กระทะหลังเสริม แหนบเรียบร้อยเลยเด้เนี่ย มีแหนบ
แม่
คัดสีงามๆมันปะ คัดสีบ่บ่ปูเนาะ ตรงช่องหลังนี่เอ๊ะ เอาสนใจจังเลยก็สอบถามมันเบิ่งนะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับโมตาดวันนี้ ได้มานะครับหารถเก่าๆรถบ้านๆนะครับจะเป็นรถเต็นท์รถใหม่รถศูนย์ รับรีวิวนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งคลิปมาภาพมา จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในการขายรถเก่า นะครับฝากไว้เท่านี้ นะครับอ้าวโอเคบรรยากาศบ้านทุ่งเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ